ครับท่านผู้ชมพบกับเล่าความตามอดีตนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้มาพูดถึงนักร้องหญิงศิษย์สุรพลคนหนึ่งคือเตือนใจบุญพระรักษาเรียกกันว่าขึ้นรูปกันให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยเพราะว่าหลายคนฟังชื่ออาจจะไม่รู้จักแต่พอเห็นหน้าแล้วบางทีอาจจะรู้ก็ได้หรือพูดถึงเพลงของเขาเนี่ยบางทีจะเตือนความจำได้อีกด้วยเพราะว่าเพลงที่เรียกกันว่าดังๆเนี่ยเท่าที่แอดมินพอที่จะทราบมาเนี่ยเพลงนี้คือติดหูมากที่สุดก็คือเพลงขงเบ้งดูดาวนี่แหละ ที่เมื่อก่อนนั้นเรียกกันว่าโด่งดังมากๆเลยที่เตือนใจบุญพระรักษานั้นร้องเอาไว้เนื้อร้องก็จะเป็นขงเบ้งดูดาวเอ่อเอ้ยเมื่อดาวตกเสียวในหัวอกเมื่อเห็นดาวไม่แจ่มใส หรือว่าตัวเราจะหมดบุญจึงเป็นไปดาวที่สดใสแต่ก่อนนั้นพลันมืดมนก็ต้องบอกว่าแอดมินก็ต้องมาพูดแบบนี้เพราะว่าเราไม่สามารถเอาเพลงมาเปิดได้มันมีลิขสิทธิ์คงต้องไปหาเปิดฟังกันยังมีให้ฟังกันอยู่ของเตือนใจบุญพระรักษานี้แหละซึ่งจริงๆก็มีหลายเพลงแต่ว่าเพลงเนี้ยจะทำให้หลายคนรู้จักเตือนใจบุญพระรักษาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นก็ต้องพูดถึงประวัติกันนิดหน่อยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันว่าที่มาที่ไปของศิษย์สุรพลคนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเตือนใจบุญพระรักษาเนี่ยเตือนใจเนี่ยคือชื่อจริงแต่บุญพระรักษานั้นไม่ใช่เพราะว่าชื่อจริงๆนั้นคือเตือนใจคณานุกูลเป็นชื่อจริงๆเลยนะครับชื่อเล่นนั้นก็คือแต๋วเกิดวันพุธที่สิบเมษายนปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดบางที่ก็บอกว่าสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกเอาประมาณนี้ละกันว่าเกิดประมาณนี้แหละในปีที่เกิดเกิดที่ตำบลหนองโพอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีบางที่ก็บอกว่าอำเภอบ้านโป่งเอาเป็นว่าจังหวัดราชบุรีที่เตือนใจบุญพระรักษานั้นเกิดก็ต้องบอกว่ามีพี่น้องทั้งหมดสี่คนชายหนึ่งหญิงสามจบการศึกษาก็คือชั้นมัธยมหกในสมัยนั้นจากโรงเรียนสารสิทธิเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าเมื่อก่อนมีม หกนะครับแต่เป็นม หกสมัยก่อนสมัยเก่าไม่ใช่ม หกในปัจจุบันนี้ซึ่งม หกในปัจจุบันนี้เปลี่ยนมาจากมศ ให้มาเป็นมแทนแบบนั้นที่สำคัญก็คือเหมือนนักร้องทั่วๆไปคือชอบร้องเพลงตอนที่เรียนอยู่นั้นก็เป็นนักร้องประจำวงโรงเรียนเมื่อโตขึ้นเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเป็นนักร้องในวงสุรพลสมบัติเจริญเรียกกันว่าพอมาอยู่ที่นี่ก็ทราบๆกันอยู่ว่าครูสุรพลสมบัติเจริญนั้นมีลูกศิษย์ลูกหาในการร้องเพลงต่างๆนี้เยอะไปหมดทั้งนักร้องหญิงและก็นักร้องชายเตือนใจบุญพระรักษาก็อยู่ในวงนี้ตะเวนร้องเพลงไปกับวงของสุรพลสมบัติเจริญตามจังหวัดต่างๆและสุรพลสมบัติเจริญก็ให้อัดเสียงตอนนั้นก็จะเป็นแผ่นเสียงนะครับคือเพลงสัญญาสองข้อ แล้วก็เพลงอดีตรักที่ลืมไม่ลง ซึ่งสุรพลสมบัติเจริญนี้เป็นคนแต่งให้ทำให้สองเพลงเนี้ยที่เตือนใจบุญพระรักษาร้องเนี่ยก็เลยทำให้เตือนใจนั้นโด่งดังขึ้นมาทันทีแต่ก็ยังไม่ถึงกับสุดคนนั้นเริ่มรู้จักเตือนใจบุญพระรักษามากขึ้น ก็อยู่กับวงดนตรีของสุรพลสมบัติเจริญมาพอสมควรเลยพอตอนหลังนี้เตือนใจบุญพระรักษาก็ลาออกไปอยู่กับวงรวมดาวกระจายในช่วงยุคเริ่มต้นของวงรวมดาวกระจายในขณะนั้นก็มีนักร้องที่อยู่ในวงอย่างเช่นยงยุทธเชี่ยวชาญชัยไพวันลูกเพชรแล้วก็วิภารัตน์เปลืองสุวรรณ มาภายหลังนี้เตือนใจบุญพระรักษาก็ตั้งวงดนตรีของตัวเองใช้ชื่อเต็มๆเลยว่าวงเตือนใจบุญพระรักษาซึ่งเจ้าตัวนั้นก็เป็นผู้ควบคุมวงเองไปร้องเพลงตามงานต่างๆหลายที่เลยที่ทางเจ้าภาพนั้นขอมาพอมาตอนหลังนี้ก็มีเพลงที่บันทึกเสียงขึ้นมาใหม่อีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงขงเบ้งดูดาวต้องบอกว่าเพลงนี้ทำให้คนรู้จักเตือนใจบุญพระรักษามากขึ้นเพราะว่าเพลงขงเบ้งดูดาวนี้ต้องบอกว่าโด่งดังติดหูแฟนเพลงเป็นอย่างยิ่งใครๆนั้นก็รู้จักเพลงของเตือนใจบุญพระรักษาขงเบ้งดูดาวนี่แหละเรียกว่าทำให้โด่งดังขึ้นมากับอีกเพลงหนึ่งก็ทำให้รู้จักเตือนใจบุญพระรักษามากขึ้นก็คือเพลงแสนเมาเพลงนี้ก็ต้องบอกว่าเตือนใจบุญพระรักษาร้องได้ดีด้วยน้ำเสียงของเขาเนี่ยมันเข้ากับเนื้อเพลงแสนเมาเป็นอย่างดีเลยแอดมินจำได้ก็คือว่าท่อนจบก็คือดึกดึกห้ามมิให้มายุ่งมุดมุ้งระวังจะเจอปังตอก็เหมือนว่าเมากลับมาเนี่ยอย่ามายุ่งอะไรแบบเนี้ยไปหาฟังกันได้นะครับนอกจากนั้นก็มีเพลงอ่อนนอกแข็งในโศกซ้ำรอยน้ำตาหญิงอดีตรักที่ลืมไม่ลงน้ำตาในสายฝนแล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะครับเพลงยายฉิมเก็บเห็ดก็มีมดตะนอยอีกเรียกกันว่ามีหลายเพลงเหมือนกันถือว่าเตือนใจบุญพระรักษานั้นเป็นนักร้องคนหนึ่งที่มีผลงานเพลงหลายเพลงแต่ว่าจะดังอยู่ประมาณ สองสาม เพลงเท่านั้นที่ทำให้แฟนเพลงนั้นรู้จักแต่ยังไงก็สู้เพลงขงเบ้งดูดาวไม่ได้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเพลงที่โด่งดังจริงๆโดยการแต่งของธินกรทิพมาศให้เตือนใจบุญพระรักษานั้นร้องเพลงนี้เรียกกันว่าโด่งดังจนกระทั่งเข้าไปประกวดรางวัลเสาอากาศทองคำของสถานีวิทยุเสียงสามยอดประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เรียกกันว่าเตือนใจบุญพระรักษากับเพลงนี้จะเป็นตัวเต็งในการที่จะคว้ารางวัลนักร้องหญิงยอดเยี่ยม เพราะว่ามีเพลงเข้ารอบอยู่สองเพลงคือขงเบ้งดูดาวแล้วก็น้ำตาในสายฝน เพลงน้ำตาในสายฝนนี้นำมาบันทึกเสียงใหม่ ต้นฉบับเดิมนั้นเป็นของสุวรีเอี่ยมไอ แต่พอเข้าประกวดจริงๆเนี่ยเพลงขงเบ้งดูดาวเนี่ยกลับแพ้ให้กับเพลงเจ้าน้ำตาของยุพินแพทอง เรียกกันว่าเฉียดฉิวเหมือนกัน แต่ว่าพอมาดูแล้วเนี่ยเบื้องหลังที่แพ้เนี่ยเพราะว่าในเนื้อเพลงของขงเบ้งดูดาวเนี่ยก่อนจะจบเนี่ยมันมีคำว่าซีเลี้ยวก็คือเหมือนกับตายเนี่ยแบบนั้นแหละที่มันมีเนื้อร้องที่ว่าขงเบ้งดูดาวเออเอ้ยเมื่อดาวตกเสียวในหัวอกเมื่อเห็นดาวมืดหม่นหายเข้าห้องขังตัวเพื่อรอรับกับความตายคิดไปใจหายและหวาดเสียวซีเลี้ยวเราเป็นภาษาจีนแบบเนี้ยจุดนี้จุดเดียวเท่านั้นทำให้เพลงขงเบ้งดูดาวนั้นพ่ายแพ้ให้กับเพลงเจ้าน้ำตาของยุพินแพทองนี่แหละนิดเดียวเท่านั้นเองทำให้เตือนใจบุญพระรักษาไม่ได้รางวัลนี้ไปที่มาที่ไปก็เป็นแบบนี้แหละผลงานของภาพยนตร์เตือนใจบุญพระรักษา ก็เข้าร่วมแสดงด้วยนะครับอย่างเช่นค่าของคนนางฟ้าชาลีไม่มีวันที่เราจะพรากจากกันดินคู่ฟ้าแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยนะครับเรียกกันว่าเป็นดาราประกอบได้แบบสบายๆกับเตือนใจบุญพระรักษาก็ถือว่ามีผลงานมีความสามารถอยู่เพราะในตอนหลังๆเนี่ยในยุคที่นักร้องคู่นักร้องนักเต้นเนี่ยเป็นที่นิยมในไนท์คลับต่างๆเนี่ยเตือนใจบุญพระรักษาก็เลยจับคู่ร้องเพลงกับวิภารัตน์เปลืองสุวรรณเรียกกันว่าร้องเพลงลูกทุ่งสนุกๆเป็นคู่นักร้องดาวเต้นที่ได้รับความนิยมคู่หนึ่งเลยนะครับเรียกกันว่าเปลี่ยนบทบาทของตัวเองไปจากการเป็นนักร้องอยู่ตามเวทีต่างๆก็มาอยู่ตามไนท์คลับต่างๆใช้ชีวิตการเป็นนักร้องอีกแบบหนึ่งในชีวิตสมรสนั้นเตือนใจบุญพระรักษาสมรสกับครูจำรัดวิภาตวัฒน์มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนแต่ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าบั้นปลายชีวิตของเตือนใจบุญพระรักษาก็เหมือนอาภัพนะครับคำว่าบุญพระรักษานั้นกลับไม่รักษาชีวิตของเตือนใจไว้ได้เพราะว่าเตือนใจบุญพระรักษานั้นได้เสียชีวิตลงโดยที่ถูกรถยนต์ชนเสียชีวิตในขณะข้ามถนนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รวมอายุก็ประมาณ สี่สิบหก ปีเรียกกันว่าจากไปในอายุก็ไม่ถึงกับมากเท่าไหร่ตัวจากไปแต่ว่าผลงานยังอยู่เป็นอมตะอยู่กับวงการเพลงต่อไป เชื่อว่าหลายคนรุ่นเก่าๆนั้นยังพอที่จะจำกันได้กับเตือนใจบุญพระรักษาแล้วก็เพลงขงเบ้งดูดาวหรือเพลงแสนเมาซึ่งสองเพลงนี้แอดมินคิดว่าเป็นเพลงที่ทำให้รู้จักเตือนใจบุญพระรักษาเป็นอย่างดีเล่าความตามอดีตก็ย้อนรอยให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบถึงประวัตินักร้องหญิงคนนี้ศิษย์สุรพลคนหนึ่งที่มีผลงานออกมามากมายถึงแม้จะไม่โด่งดังมากแต่ก็ทำให้แฟนเพลงนั้นรู้จักในเพลงและก็ตัวตนของเตือนใจบุญพระรักษาได้ใครมีข้อมูลต่างๆที่อาจจะเพิ่มเติมสามารถพูดคุยและเปลี่ยนข้อมูลกันได้กับเล่าความตามอดีตนะครับกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ